พบกับคู่สี
ซู
โม่
โม
วันนี้
พบกับ
อ่าพับกบแค่
อ่า อ๋อ ถูกแล้ว
ถูกแล้วเนาะวันนี้เรามา
อี พีที่สามสิบสาม ครับพี่การ์ดวันนี้เลขสวยด้วย
เรามาโชว์ของกันนะมาประชันกันระหว่างอะไรของพี่ตั้มเอาอะไรมาประชันพี่
อ่า นานๆทีนะครับ กระบะตันครึ่งครับของผมเป็น
กระบะตันครึ่ง
All New
All New นี่ของผมเป็น
พี่การ์ดเป็นอะไรครับ
Toyota Revo
Revo นั่นเองอ๋อ
นะครับอ่าไม่ Revo ธรรมดาของผมมีหน้าใหม่ด้วย
โอ้ยมีครบเลย
หน้าร็อก
Rocco
rock and roll อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ่าดูของพี่ตั้มก่อน
Rocco Rocco อ่ะ
นะครับ
มาครับ All New นะครับ
ทำไมถึงเรียก All New พี่
ก็คือมันเป็นเหมือน model change เลย
model change แล้ว
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ๋อจากทั้งเปลี่ยน
แล้วตัวนี้ นอกจาก model change แล้วมันเป็น minor change อีกต่างหากนี่
เป็น change minor change แล้วก็คือมีเหลี่ยมไฟขึ้น
ใช่ครับ เป็นไฟหนึ่งจุดเก้า แล้ว
เปลี่ยนหน้าใหม่เลย
ใช
นะครับกระจังหน้าโครเมียม
่แต่งหน้าทาปากใหม่หมดเลยใช่เพราะว่า
อ่าเมื่อก่อนเป็น ที ที เนาะ
ใช่
ไฟข้าวหลามอันนี้เป็น
ครับ
cab Highlander
ครับ Highlander นะครับ
อ่าฮะแล้วนี่อะพี่
ด้วยสีบอลเงิน อ่ะ ตัวนี้เป็น All New ครับ ยังไม่ได้ minor change
ยังไม่ minor change
แต่ตัวนี้มันเป็นสี่ประตูนะ
อันนี้เป็นสี่ประตู
อ่า
นะครับ สีดำเนาะ
ตัวท็อปเลย ออก
ตัวท็อปเลย
ออกป้ายแดงล้านกว่านะ
เราผ่อนโคตรถูกเนาะสายลุยสายลุย
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะมาดูตัวนี้ครับพี่ตั้ม
อ่ะตัวนี้สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า เลยพี่การ์ดใช่ครับ
ตัวเตี้ย
แคปโฟนั่นเองนะครับ
นะครับ แม็กแม็กแม็กนี่ไม่ใช่อย่างนี้นะ
รถเพิ่งได้มาครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแม็ก
ไอเนี่ยที่มาโชว์วันนี้คือรถเพิ่งเข้าหมดเลย
ใช่
เนาะคือแม็กเนี่ยรอลูกค้ามาเลือกนะครับบางทีเราจัดทรงให้ก่อนลูกค้าก็เปลี่ยนได้
อ่า ใช่ครับ เลือกได้เลยนะครับ
เลือกได้เลยทั้งเต็นท์เนาะใครอยากเอาแม็กขอบสิบห้ารถกงรถเก๋งใส่ก็ได้
ลายไหน ใช่ใช่ ได้หมด
ได้ไหม
ยางแก้มเตี้ย
เอ
ยางยีราฟแคะ
อ อ่าคล้ายๆกับม้าลายแคะไหม
อะไรเงี้ย เอ่อใกล้เคียงนะ
ไม่เหมือนกันใกล้เคียงเนาะ
มาลายวะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้จัดทรงเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ของผมเป็น
อ่า
Revo นะครับปี
รีโว
สองพันสิบแปด
ปีสิบแปดแล้วอ๋อ
อ่ายังหน้ายังไม่
โอเค
Rock and Roll เลย
ยังไม่ ยังไม่ล็อกโค
ยังไม่ Rocco อันนี้แม็กจัดทรงแล้วขอบสิบแปด
ยังไม่ล็อกโค โอเค โอเคครับ
นะครับอันนี้ให้
ยางซิ่งเลย
นะครับ
สี่แปด
ให้ตัวนี้เป็น cab เตี้ย
อ่า
อ่านี่เปลี่ยนหน้าหน่อยเนาะหน้าเป็น Rocco
ตัวนี้เป็นล็อกโคเรียบร้อยแล้ว
ใช่เนาะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละหน้าใหม่ละอันนี้จัดทรงเรียบร้อยแล้วอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวยกสูงนะ
โอ้โห
Prerunner
สิบประตูยกสูงนะ
แต่แต่งแต่งเท่เหมือนกันเป็นสี่ประตูยกสูงเหมือนกันก็ชนกันแหละกับ
อ่า
V-Cross
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับปีใหม่เหมือนกันปี สองพันยี่สิบแปด
โอ
ไม่ใช่ ยี่สิบแปด
้
นะ สิบแปด
ล้ำหน้าไปห้าปี
อ่าเนาะทั้งหมดเนี่ยผ่อนเท่าไหร่พี่ตั้ม
พี่การ์ดบอกพี่การ์ดก่อนดีกว่า
บอกเขาไป คันนี้เหรอ
ของพี่บอกก่อนเลยดีกว่า
ผมบอกก่อนนะ
ใช่
เก้าพัน
อ่ะ
อ่ะแปดพัน
เฮ้ย
อ่ะเจ็ดพัน
เฮ้ย จริงมะเนี่ย
จริง
<laughs> มาผมมั่ง
เออ เหมือนกันปะ
มานี่ ของผมต้องไล่จากตรงนี้
เอ้ยโอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มต้องเริ่มคันแรกด้วยเว้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
อ่ะมา
อ้าวตรงนี้มาผ่อนเจ็ดพัน
เฮ้ย โอ้โห
อ่ะ คันนี้ แปดพัน
โอ้โหย
นะ คันนี้เอาไป เก้าพัน
โอ้โหยเฮ้ยไอ้นี่ปียี่สิบสองป่ะ
ปีปียี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ปียี่สิบเอ็ดใช่
ล่าสุดแล้ว
ตัวล่าสุดใช่ครับ
นะครับ เออแต่บอกให้เลยจะเอาคันไหนจัดส่งให้หมดแหละนะครับ
ตัว S ได้เลยไม่ต้องห่วง
ฟรีดาวทุกคันนะครับรองเท้าหลุด
<laughs> พี่จับพี่จองให้เหมือนเดิม
เอ อเนาะ
นะครับ
ก็ชอบคันไหนรถกระบะเรามีอีกเกือบร้อยคันนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ
น่าจะได้ใช่ครับ
ตอนนี้เราจัดโปรรถกระบะเราบอกเลยอยากได้อะไรจัดให้
มาแต่ตัวนะครับ
เออ
อยากได้อะไรบอก
เงินดงเงินดาวไม่ต้องใช้
ลดราคาเท่าไหร่แถม ลดราคาเท่าไหร่ลดให้
แถมหมดเครดิตลูกค้าเป็นไงไม่รู้ว่าถือบัตรมาใบเดียว
แถมหมดเลย อ่ะ
เดี๋ยวฝ่ายขายจัดให้ปล่อยทุกราคา
บัตรใบเดียวได้รถกลับบ้านแน่นอน
ปล่อยทุกราคาบอกเลย
ใช่ครับ
นะครับใครอยากเอาไปใช้งานขับปีมงปีใหม่แล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
เนาะเดี๋ยวพบกับโปรใหม่อีกเดี๋ยวต้นเดือนต้นเดือนนี้โปรออกแล้วใครอยากได้ช่วยผ่อนซูโม่ก็ให้อีกแหละ
ไม่ต้องห่วง ออกช่วงนี้ นะ มีให้ครับไม่ต้องห่วง
เออ
ตอนนี้รวบรวมทุกทุกแคมเปญมาไว้ด้วยกันเลย
อ่า
ไม่ว่าส่วนลดไม่ว่าของแถมไม่ว่าช่วยผ่อน
อ่า ค่าใช้จ่ายอะไรไม่มี
อ่ารับประกงรับประกันอะไรให้มีมาให้เหมือนเดิม
ให้น้ำมันไปอีกขับเที่ยวอีกไหม
นะครับใช่ครับ ใช่
บอกได้เลยอยากได้อยากได้ต้องซื้อตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
พอแย่งกันแล้วเดี๋ยวราคาแพงซูโม่ถูกที่สุดละเข้ามาเลยฮะซื้อตอนนี้จัดไปก่อนเลยไม่ต้องรอครับปีใหม่รอทำไม
ใช่ ใช่อนุมัติเท่าไหร่เราขายเท่านั้นเลยพี่การ์ดนะช่วงนี้
นะครับ อ่าหน้าฟงหน้าฝนใครอยากได้ยกสูงก็ยกไปใครอยากให้แต่งซิ่งก็เอาไปนะครับเราจัดให้หมดไงฝากด้วยครับกับรถกระบะกองทัพไม่ว่าจะเป็น
อ่า เลือกได้เนี่ย
Isuzu D-Max
หรือ
นะครับ Toyota Revo
Toyota Revo
นะครับเรามีอีกไม่ว่าวิซูไททัน
ครับ เยอะครับ
นะครับ เอ็ม จี Extender
Ford Ranger
Ford Ranger
นะฮะ
มีทุกแบรนด์เลย
มีทุกแบรนด์เลยใช่ครับ
นะครับเตี้ยสูงเอ่อ เอส ยู วี เราก็มีนะครับไปไซส์ใหญ่หน่อยมิวองมิวเอ็กเรามีค่อยรีวิว
มีครับรถแนวครอบครัวก็มี นะครับ อ่า
อุบไว้ก่อนวันนี้เรามาเทหน้าตักรถกระบะก่อนไงฝากด้วยครับฝากกด
ครับ อ่าฮะ
Subscribe
ครับ
กดไลค์กดแชร์ทั้ง YouTube
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์แล้วก็อยาก่ให้เรารีวิวคันไหนนะครับบอกมาได้นะครับพี่ๆน้องๆนะฮะ
อา ได้ฮะ อ่าเราเราพยายามหาเวลามาให้แหละนี่เห็นบอกว่าพี่ตั้มยุ่งๆด้วย
ไม่หรอกครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ฝนตกบ่อย
ต้องรีบกลับบ้านครับเดี๋ยวน้ำท่วม
อ๋อนะครับพ่อบ้านนะฮะพ่อบ้านที่ดีโอเคไงวันนี้ลาไปก่อนกับคู่ซี
ซู
ซูโม่
โม
รถ่ที่ว่าแรง
ก็
ก็ยังแพ้รา
เพราะ
เพราะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รอนไปกา
เอ้ย
เจอกัน